อ้าวปรบมือสดๆให้คุณวิเชียรชัยเลิศนะคะพี่น้องเนาะโดนๆจังได้มาพอกันได้มาพอหมอลำดังเจ้าของผลงานเพลงนะคะพี่น้องเออเอิ้นน้องเขาหมอหนึ่ง <laughs> ใส่หมอหนึ่งอีหยังก็แล้วแต่สักครู่แล้วเราสิจัดให้ให้เราไปทางขี้มูกสักก่อนแล้วว่าอากาศมันเย็นพี่น้องเอ้ยหมอลองหมอลำเสียงก็อาจสิเปลี่ยนแน่เพราะว่าน้ำทุ่มน้ำเสียงเถื่อสีมาหอดบ้านเฮาเนาะเออสู่การสู่งานมาเป็นเดือนๆนะคะขอบพระคุณไปยังเจ้าภาพคนสวยด้วยนะคะทีมงานคณะเจ้าภาพพี่น้องชาวบ้านหวายวันนี้มีการถ่ายทำด้วยนะคะเออของอาจารย์แตงโมเด้อเบิ่งย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าการลำนี้มีมาหลายอย่างลำอีหลีก็เฮ็ดได้ลำเล่นก็เฮ็ดเป็นช่วงแรกแหกหมานบ่ได้เฝ้าบ่ได้ฟังคืนหันไม่ใส่หยาเต็มเด้อเอาขอเสียงคนบายานผัวแน่แล้ว ว่าเป็นตะมวนไปหนาอยู่ดอกหลงมักผัวเขามักผัวเขาสักครู่เด้อจัดให้มักเบาแม่ป่าเด้อเออนั่งเป๊กเราเป๊กเบียร์ถ่าสักก่อนแต่ว่าถามว่าลำเตยแล้วบ่ลุกขึ้นมาฟ้อนแสดงว่าผู้นั้นถือเบียร์ปลอมนะอย่าเปรียบหมอลำเด้ออ่ะบัดนี้มาเป่าแค้นหมอแค้นบัดนี้โอละนอจักบาทสักก่อนใบโอยกู้นะแม่เนาะระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เฮียนน้ำพอกอน้ำคู่ถ้าผู้ใดเฮียนน้ำพอกอน้ำคู่บ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นั้นแสดงว่าผู้นั้นสีดีและก็สีดังไปไม่ได้หมอลำกรประยุกต์นี่ต้องบ่คือหมอลำกรสิ่งพี่น้องคอยเป็นคอยไปเพิ่นว่าขึ้นขันใดต้องขึ้นขันหนึ่งขันสองขันสามขันสี่ขันสิขึ้นขันหนึ่งไปขึ้นขันสี่มันสิตีพญาขันตีพญาฟ้ากะสิเหลื่อมฝนตกเต้ากะสิออกมากินเห็ดบานี่เอาไหวคู่จักสองนาทีสักวันอ้ายจังคอยเตย แล้วว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมครัตนังสังฆรัตนัง แล้วว่าสาธุสาธุโกโกสันโธโกนาคัมมานุกัสสโปโคตโม จังว่าเสือสีเสียเรียเมตไตยงคุณเอกคุณคุณวิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกจงมาบังจงมากังมาคุมจงมาคุมมาบังจงมากังมาเลียง มาเทียม ไว้ ปรับมอนิเตอร์ให้ใส่เล็กน้อยอาจารย์ โอละนอ ว่าคน เออ เอาละฮะนี่ผู้สาธุสาจังหวัดสาธุนเด้อสาธุนเด้อกาสิย่อมือกันมาเหนือเสียนเบียนทำไว้ด้านถือว่าพระคุณเลิศละไปมาคำเชิญที่ฉันมาวันนี้มาวันนี้กาก็คมกาไปตาใบบาทปังคมอีกตอนหนึ่งยี่ตอนหนึ่งปะก็รุมสัทธาสัทธาสะดาละหงลำละคณะละมาสีหนตะกะตือหอมคุณเดิมแม่คุณเดิมบอกคุณพระธรรมบำบะไปมารอมดูกงคุณละประสงค์แม่นดิกตัวไข่มาสอยปัญญาละหันตาเทียมตาทิพอยู่ไม่บ้านบาลานนอนขาก็บอนถึงจะคอยเป็นเงามงเหลื่อมนั่นดื่มปะกะมาเทียมอยู่เหนือเพื่อฝันปันเปปัดนาธรรมแม่นเล็กแก่เล็กแก่แผลเป็นปลาลมสาธุเด้อคุณอาจารย์คงจะนสารพละปุ่นปองปุ่นปองจะมันน้ำสนองปะยาไว้กายแก่แม่นเด้อพอแม่นเด้อไม่แม่นสิแปะจุดแก่แผลเป็นเรียนไหลสาธุเด้อคุณกองสีแม่นด้านไทย อันดกสิ่งสู่ดองจิตแม่นเด้อบ่แม่นสิลำลือเขียนขวาคือความเบาสาธุเด้อทุนเด้อบ่ตะคุณของเจ้าของเจ้าพระตั้งสองพ่อแม่ก็ได้ลำนำมาจาตันเชิญที่ฉันมาวันนิยาเทกาทุกจันทุกจันสาโคดปงสาก็มาชูจันให้มาชูจะเบียวลำถึงงานอย่าประสานก่อนแก่แม่แปะคือเบาของมันเดือพอมันเดือแม่มันสมองอภวกาปะแข็งกาขวาเขาย้ำบัวกาแม่นสี่เบาไหลเลียนป่านลวดทำมาบดแม่นบาลีแลนไปมาตุ่มกิ่งสาธุเด้อคุณมากินอะไรสิ่งและสิ่งที่ว่าดาทุกหมู่ธรณีใส่อยู่มาสู่กายสิบางมีคันลาแม่นด้านนางอานางนาคุมนาโกคุณวาโยเด้อแม่นดาปูอาปูดูกันมาสองมาสองเสียงดังคือของคือของสามจุ่มคุณสมุกลาลิดหรือว่าคุณงอนดวนดินย้ำงาปินแม่นไว้นะพระจ่าต่อรำไผ่ขอเด้อปะกอหาเด้อบารันไหลหลังมาคือน้ำคือน้ำยามที่เราลือดุนลือดูก็คือฝนเส้นนาคุณประมาโยสมตาจองสองนำปัดตาทำแม่นเลือดลำแปดหมื่นธรรมการก่อหาเด้อบารันมาใส่ฉันวันนี้สาธุเด้อสาธุเด้อขอให้คือความเบาสาธุเด้อขอให้คือความเบาความว่าบะสอความมุ่งมาไอ้ฉลาดรอบรู้ใบเอ็นเจสัวใบเอ็นเจสัว คาคัน โอ้ด้านหน้าเวทีนางเทียงพ่อป่านขวดเราบัดนี้ ระวังเตยเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เอาเตรียมพร้อมกันแล้วกันเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสิเตยให้เด้อ เอานี่เป็นการยกไหวย่อคู่ถือว่าธรรมดาละเนาะแม่เนาะถือว่าเฮาเฮียนน้ำพอนี่เฮาก่อน้ำคู่คู่คืออย่างนี้แม่บัดนี้คู่คือปูน้ำบ้าสว่างคุณคู่นั่นคือผู้ว่ายางทางดีพนะคุณแม่คุณคู่นั่นคือผู้ว่ามีอำนาจคุณคู่นั่นคือผู้ปัจจรารู้ตัวบัดคุณบอกคุณแม่ของเฮานั้นเฮาต้องยกใส่หัวผู้เลี้ยงมาพาใหญ่ให้ว่าคุณบอกคุณแม่นั้นจากว่าน้อยว่าใหญ่ว่าอย่ามาหนักผู้กับผู้เลี้ยงเฮาดูจังไหววันถึงเบิ่นมิฉะนั้นผู้ขาหมอลำลุงลาวันจังระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์พร้อมทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งแม่นางธรณีผู้รักษาแม่น้ำคำเป็นดินพร้อมทั้งเทพเจ้าเราเทพาเทวดาอาหักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกนี้จงมาปกปักรักษาเด้อแม่เด้ อให้ทีมงานของคุณวิเชียรชัยเลิศและก็น้องสาวหลารุ้งละวันเสียงทองมาประคับประคองห้องตูมาบ้านหวายของเฮามือนี่ถือว่าเป็นเถื่อแรกแหกที่มานกะว่าใดมาพอกันไม่ไม่แหบปากกองห้องดังคนมาฟังอยู่นี่คนมาฟังอยู่นี่ผู้เอาเงินรางวัลมาให้จักซื้อว่าจังไดดอกผู้เงาๆนั่นแหม่ขั้นเอาลูกเอาผัวผู้สูงๆจังสิขอมากจังซี่ละอืมเอาผู้เงาๆจังสิทั้งใหญ่ทั้งเงาจังสิขอมากไอ้อืมแล้วว่าเอาเงินมาให้ว่าสิว่าหยังบ่ได้ว่าเด้ใหญ่ดีเนาะ จักอีหยังไรใหญ่บ่แม่นเสียงหรือหยังใหญ่ขอกระโตกใจเบิดเนาะมันก็สิใหญ่สุแนวตัวตาเสียงก็ใหญ่ซ้ำนี่อันนั้นสิซ้ำใดคิดเอาโลดได้ ฮะ แม่นตาเสียงหน่อยเสียงหน่อยตาข่อยเสียงใหญ่มันก็ต้องใหญ่แม่ แต่ว่าบัดนี้ก่อนสิว่าเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ไอวิเชียรไส้เลือดมาปรึกษาลักษณะการล่ำตัวเฮาสิล่ำกันไปจะไหนล่ำมาจังไหนวันต่อไปฝ่ายโลกเสียมาตั้งแต่ใส่ฝ่ายธรรมเสียมาตั้งแต่ใส่หรือว่าสิเก่ามาตั้งแต่แผ่นดินทอยไก่ต้นไม้ทอลำเทียนแต่ศาสนาบ่ทันตั้งอุปโตบ่ทันเกิดพ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าบ่ทันได้เกิดมาลินเป็นหยังจังได้ลีนาบักควายหน้าเป็นหยังจังเอาหน้ายางบาดคอคนแท้ๆเป็นหยังจังเอิ้นว่าข้อหอยบัดเนี่ยมามันเป็นหยังจะค่อยแหมใบมาสมัยก่อนกับมาสมัยนี้มันบ่คือกันดีสมัยก่อนมันมีปีกเออกันสิไปใส่มาใส่บินเอาคือนกถือว่าพระปฐมสร้างลูกสร้างศาสาว่าสิ่งขึ้นมาแล้วแบ่งหน้าที่บ่คือกันมาแม่มันออกจังสี่ตัวไอ้ฟัง มันขวด ฮะ เอามันขวดเนาะสูฟังฟังฟัง เป็นไดเป็นไดคือบ่ มาแม่เป็นจังไดบ่เขียนคือบ่ คืออยู่คือตอนไหนคือตอนไหนคือตอน ผู้ใดว่าว่าหันผู้ใดว่ามือกลองตีปาดมันคือคักคือเนี่ยคือตอนไหนคือตอนมันขึ้นบ่นะ เท่าห้านี่ก็ได้อะถือว่าอำนวยอวยพรพี่น้องมาพอกันใหม่ๆเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้เงาๆนั่นเด้อทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งรอโอ้ยจังแม่นเนาะ คอยเอาลูกเอาผัวเขาพูดจังสี่แหละจะบ่มีผู้มักน้ำข่อยไหมไอ้ อืมบัดนี้อวยพรในบนสะกอนผู้ของเงาๆนี่บัดนี้ ขอบคุณขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพด้วยนะคะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อความเก็บกะจะได้ความไข่ยาสีมีนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมานี่ชวนโลกหายามาพานเพิ่นว่าพรนี่สือว่าพรดีสี่ประการค่ะ อวยพรให้พี่น้องถึงรางวัลที่หนึ่งกันนะจะจะได้มาล่ำอีกบัดนี้ เอาล่ะนี่ สมาดีใจเด้ชาวเฮาเนาะเท่าแก่มทางพ่อแม่พี่น้องสะพองเท่านุ่งกะน้องพร้อมด้วยญาติพี่น้องพี่น้องพี่น้องสตาทานผู้ทำทานการกุศลของเงามวลดีกะข้าวนี่มีผู้มาท่านไหนสมใจผู้สู้อย่างฉันสิได้กล่าวอ้างแถมตายสิสงน้ำแถมจะตายซ้ำเข้ามาใส่สมใจเด้อพอเด้อขอให้สาธาใจ จงใส่ใจเอาไว้สันสีแถมบ่ในประสบใส่โชใหญ่ขอให้ลูลาไปคือกาจะพะกามาต่อไปนี้สิได้ก้าวพระคาถามว่ายถาบาลีกะจงฟังตั้งนี้จังได้มีบทขอขอฟังสิได้ ว่า ว่ายถาวลิวหาปลาปุลิปุเลนตีสาขลังให้ลังมากะเต็มมันอันว่าจนละตันกวงสมุโตท่านใหญ่มีน้ำไหลลังเขาเต็มเตากะอังมาแม่นสีใหญ่ต่อฟ้าแน่นอังเป็นทะเลเอวะเมวะอิโตทินัง กะดังทานของเจ้าขอให้ไหลมาเขาพร้อมกัน ปัน ใหญ่ ใหญ่ แม่ใหญ่เอ๋ยทานพอได้แม่นสีเล็กสีน้อยผสมน้อยเจ้าใหญ่หลวงคือแม่น้ำใหญ่กว้างอาศัยหมู่ลำตาลไหลมานั่นคางเต็มไปได้สาตาไตเข้านี่มีบุญโดยดังอิชิตังปฏิตังตุ่มหังชิปะแม่วาสมิสตุไอลูมากะสมแมงทานของแบงเงินแก้วแนวได้เกินขาดขอให้สมมาตรมุ่งมโนแก้วเจ้าสู้ อัน นี่ละแม่ใหญ่เอ้ยจันโทปนละโสยถาวันบันเปรียบคือดังบาจันเป็นขอให้เห็นเป็นดวงดังพระจันดอกวันละแจงให้มีแสงใสเหลื่อมเตรียมพระจันทร์เนาะเต็มหน่วยมานี่โชดละโสยถาอีกด้วยให้คือแก้วหน่วยมานี่แม่นสีอยู่โลกนี้ไอ้เงื้องงสดใสเด้อพอเด้อรัศมีชายไปไอ้โมคนละทองนับแต่สันในห้องแม่ตานีลูกตำให้น้ำแนมเล่มจองมองแล้วกะดังกันกะกัน ขอบพระคุณค่ะคุณพี่เจ้าภาพ ขอเป็นแรงใจกับหักผัวเขาหักผู้ใดบอกเนี่ย <laughs> มาคือหมอลำแท้ ขอเป็นแรงใจเดี๋ยวจันให้เด้อพี่เจ้าภาพเด้อ คอยกลับขึ้นไปลอยสองร้อยล้านกันแล้วกันเด้อคุณพี่เจ้าภาพสวดสวดให้เจ้าภาพหน่อยค่ะทีมงานคณะเจ้าภาพทุกท่านเลยนะคะ นี่แหละแม่เอ้ยสัพพิติโยวิวัสตุมสัพพะโลโกวินัสตุสัพพะไฟพองนั้นสัพพะโลโกกามอย่าได้มาลาวีวินาศสูญเสียเสียงเพียงว่าไปเวนตองของจันไล่ให้ไก่ห่าง แม่ยายเอ้ยมาเตปบัดวันตะละยงไปทางไล่อย่าได้มาอยู่ข้างกายเนื้อเจ้าภายนี้สุขีสุขีที่ข้าอยู่โกบาวามุนีให้มีอายุยืนนานตลอดกาลนะสงไก่ต่อไปอย่าตายได้เป็นดังสัตว์ตาไตปะโคเดิมจะตาตัง อาภิวัตนาสีลิสนิจังอุทาปจายโน นอพุทโธเจ้าสอนไว้ให้ป้อนใจตั้งหลายนี้ให้โปคุ้มน้องทีม สาธุเด้อผู้สาวผู้ใส่เสื้อดำๆก็คือกันเด้อ สาธุเด้อให้มีอายุวันนั่งให้สุขังพลังขอ จงมีน้องทวนน้ำศรัทธาเจ้าเออ ผู้ แต่งทานเอ้ยศรัทธาเจ้าผู้แต่งทานว่าเรื่องเรื่องเอ้ย น้อง นาง ปรบมือสวดๆเป็นเกียรติให้ตัวเองหน่อยนะคะเอาขอบพระคุณหลายๆที่อยู่ดีแม่งเด้อสุขุสุคนกันแล้วกันนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วบ้านนี่ชวนลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสู้ขู่สุคนกันแล้วกันค่ะเอาเดี๋ยวหักหัวเขาขอเป็นเรื่องใจเดี๋ยวจัดให้สักครู่เดี๋ยวลำใส่ตะแคงสักวันใหญ่ลำใส่ตะแคงเออพ่นสิว่าเดี๋ยวว่าตะลองเพลงมา เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำนะคะรุ่นเก่าๆไว้ ขอบคุณพี่บนด้วยนะคะ พี่มาริกาด้วยคนสวยๆนะคะพี่บนเด้อโอ้ยแต่แม่นใจดีค่ะ เพิ่นบาสุราเรากินเมาเร็วมวนกินไหลแห่งวนกินหน่อยจอยลง เพิ่นว่าผู้สาวตายเบิดบ้านนี่บ่เสียดายทั่วเราเฮียไอ้ เราเฮียเจ้าเสียดายบ่ โอ้ยก็เสียดายแล้วเนาะ ปันลูกเมียอยู่บ้านนี่กินขี่กระสร้างมันเป็น เออว่าจังสั้นละ โอ้ขี่งอสิไปล่ำเชียงไร่แม่มาไกลเด้อเจ้าภาพจ้างเครื่องบินเนี่ยเป็น ขี่กันนั่งรถ
ไกลปานนั้นข่อยก็สิบ่ไปนำดอกคือ
อันนี้อันนี้พอละตาแม่นละตานานทอนั้นสาวันเดอลุงปาแล้วจูงก่อนหลังก่อนหลังแล้วพวกมันเงินละเสียแล้วไปนาก่อนมาต่อเดินไปนาก่อนละมาต่อเดินไปนาก่อนละมาต่อละน้องอันนี้อันนี้บางบางบ่อนเดิน ผู้เบาอย่างมารอแถะรอขี้แตกขี้แตนบ่ายมือเนี่ย โอ้ยมืออย่างคือแข็งดีเลย มือดูเมื่อมันตัวเดียว สีปะปะไปแม่เมียเจ้าของนี่ก็ได้ แล้วหวงข่อยได้ดิแล้วหวงข่อยได้ดิเออพ่อบักหามพ่อบักขี่ล้นถวยข่อยมักเจ้าผู้เดียวนั่นละเท่า เอาเด้อคันนี้ละพ่อเอาเด้อละคันนี้ละแม่กันเดินดงชมไม่อะชมไม่ไผ่น่ะละโคกป่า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 กะเด้อลงเด้อละเสียปันลันนาลันนามีกะไลมากล้นมากล้นคนบ่ทอกันสาอย่างเต็มสำนานสำนานเกตปามบาผู้ลุงลาวันละกะเม่นไปดูไปดูเขตที่มีพันพวงเห็นแต่ดวงเด้อละแม่นดวงกวางดวงกวางก็ตะบะละกันกายอำมานันนานันนานันนาติดนั่นเด้อกับผมฟังซ้ายฟังใต้ซ้ายคงทงของนับตั้งแต่อยู่ในท้องฟ้าท้องฟ้าต่อแผ่นดินสุดน้ำสมุทรแม่นไหลเบินไหลเบินเบินเบินมาเจ้ามองเห็นผู้เด้อละแม่นเป็นข่าวเป็นข่าวเงาไก่ติดต่อ ติดต่อติดต่อเด่นนอนวนเอ้ยฮึบฮึบฮึบพร้อมหรือยังแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีอ่ะ ประยุกต์ใส่กันเบิ่งดูมันสิดีไปหน้าหรือว่ามันสิลาถอยหลังบัดเนี้ย สิบปีลำเศร้าปีลำจะเห็นกวางมายามัง บ้านหน้าเขาคือเราจะมาพอเจ้าเทือเดียว ว่าจังไดผู้กินเบียร์สร้างด้านหน้าเวทีนางฟ้อนย่านผัวเด้อ รอบแรกเพิ่นบอกกินหลายปันใดตัว อันเพิ่นว่าฟ้อนซ่าได้ผัวไทยฟ้อนไม่ได้ผัวฝรั่งได้เพิ่นว่า อันนี้พอเราก็ใจดีเลย ผู้มีเงินนี่เป็นผู้จังสีเนาะขอบพระคุณป้าป๋าค่ะ มันสิเอือดตีเงินนี่ล่ะหลายก็ถวยอยู่วัดเอาหมอเชียนหมอเชียน แสดงว่าออกบ้านถึกย่ามบ่ายสามสามสิบ เกิดนั่นเดินแล้วไปตาเกิดก่อเกิดก่อนแล้วก็หงทงไก่ลงไว้นี่แล้วก็มีแต่ไม้แต่ไม่ทุนนี่สำคัญดูมันเลียนเด้อแม่นโจดการโจดการลันเนินเป็นเกิดก็แต่ละมาละมองผู้วางตุดโยนยานโยนจะนี่บางกีดห้องกีดห้องดังใจดังต้น ลมโชยมังพัดไปไม้แกว่งลมแรงแรงพัดไปไม้กระจุยกระจายลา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  แดดป่าขาวเสาน้อยเรื่องใจ เด็ดดอกไม้สอดใส่แซมผม ดอกมาลิบัลกันนิกาลันทมเฝ้าเดียดดมร้อยชมชื่นใจ ระวังเด้อระวังเด้อ มันบ่เข้าไผออกไผได้อีผีบ้าน มีสู้ลุงพ่อจะป่า บ่มีผัวดอกแม่ อีแม่ว่าลุงละวันมาล่ำติสูมือนี่ เคยเห็นแต่ทั้งอ่อนซ้อนทีวีทั้งช่อง ยูทูบ ของอาจารย์แตงโม อยู่ในโทรศัพท์อยู่ในโทรทัศน์เจ็ดสิบเก้าก็มีคือเถ่าแถวนะ ทั้งไงทั้งเถ่าผู้หายผู้หายเฮ็ดอืดเทือดใช่ไหม บัดมาบังตัวจริงแล้วเถ่าก็จะโทรทัศน์
ข่อยเคยพอตะเด็ดตู้เย็น
อันตู้เย็นอันนี้คอยแช่ไว้ตัว พี่สู้หลวงพ่ จะป่ามีผัวลุงก็จะป่ามีกิ๊กลุงก็จะเปล่ามีสามีลุงก็จะทิ้งทางไม่ได้ความกลิ้งจะไม่วิ่งหอยว่าละใจไม่ได้จับใจป่าจะฟ้าใจโวยหมอดมวยสงสารน้องด้วยแก้วแก่นไปแฟนผู้ใดแก้วแก้วแก่นไปแฟนผู้ใด นี่นานอนในนี่นานี่นานอนในนี่นาสัจจาแล้วไปบ้องโรแลนสัจจาไปบ้องโรแลนลุงความเป็นแฟนบ่เอาบ่ความเป็นเมียพี่บ่เอาบ่ บ่เอาบ่ เอามาผัวเขาให้เจ้คนสวยนะคะรวมไปถึงพี่บนด้วยนะคะ คณะเจ้าภาพจัดให้ซะเลยค่ะ เอายิ้มแน่นางหางเคียง หางเคียงก็ขี่ขาวเพิ่นแล้ว เอามาผัวเขาหนึ่งผลงานเพลงนะ จัดให้ท่านเสนอมาเราต้องสนองตอบ ถ้าเราไม่สนองกลัวจะถูกสนับ มาเด้อผู้ใดมักผัวคนบัด เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหม แวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเชื่อใจไปลามแล้วไม่กลับมา หน้าตาหรือพัญญาที่กลัว พอทุนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาครั้งสักคืนก็ยังดี เอามาละค่ะ เป็นอย่างพี่แล้วมาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่แล้วมาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจับผู้ใดสี่พอสี่พออะไรแพ้มาอยากพนะพอพ้นจนถูกเขียวแต่มาทุนถูกกระปูเดี๋ยวแรงเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวี่แววปลายามจะมาค้างคืน ดึกดื่นฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั่นมันยังฝังใจ เฮ้ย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  มาพอยดีใจน้ำเนี่ยมาพอแล้วดีใจน้ำเนี่ยมาแผ่พระตามได้เกินได้เกินจะเมื่อนาให้นี้น้องมูนก็ยังอยู่บ่ท่านแต่ถึงบ่มีสิทธิ์ตะกะล มองฉันบ้าง วันว่างนั้นมีบ้างไหมพี่ ไอ้รุ้งมีสิบบางเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักได้พอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ต่อเราอย่ากลัว ใครว่าชั่ว รักสองหัวชาวบ้าน ยอมอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคุณ หัวจะวุ่นยามนอนมาเพหัวจะวุ่นละยามนอนมาเพอุกจะได้อุกจะมาเปิ้นบางเปิ้นว่าสิมีบางไฟนอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเราได้แต่รอรอแล้วรอเราเด้งเด้งเด้าเด้าเด้ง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  โอ้พี่เสกโลโซก็มาวันนี้นะพี่เสกก็มาด้วยนะ ได้แต่รอรอแล้วรอเด้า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  คนไหนใส่เสื้อสีแดงชอบแย่งผัวชาวบ้าน คนไหนใส่เสื้อสีขาวก็บอกว่าเป็นสาวบริสุทธิ์ แต่ว่าบ่แม่นสุดแนวนั้นดอกสุดลูกสุดเต้าไปจังสั้นล่ะ นอนรอผัวเขา มาแต่ละกู เอาขอเป็นเรื่องใจเอาไปยกหน้าแต่ว่าเอาเพลงเหตุผลสักวันหารกันเนาะหลงมักหัวเขาแล้วก็เต้ยหาหมอลงส่งไม่ให้คุณวิเชียรต่อค่ะ เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคนเรื่องโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อนี้เป็นการกำหนด ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ไปคุณพ่อสวัยปริเตสังซึ่งเป็นคุณตาเนาะ คุณพ่อวิจิตรมวลมนตรีซึ่งเป็นคุณลุงค่ะเพิ่นว่าความตายนี่แค้นข้อสุวรรณยางแม่นสิแขนหน่วยเอาไว้กับบ่ฟังถ้าทางคณะกรรมการคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพอยากให้หมอลองหมอลำส่งดวงวิญญาณเตรียมพระเขาพระป่าไปเด้อมาส่งเสียกประมาณหกทุ่มนะคะแม่ค่ะ ลำเตยแต่มันดาลำเตยแต่มันดาเจ้าชมมาลาในดอกไม้บุบามาไล่นั่นดอกอะไรจากนี้มันนอนดอกลำดวนบานเย็นนั้นมาในวันในดอกจะปากินเจ้าหอมมาลากินโซบาเยยวนควันใจกลิ่นโซบาเยยวนควันใจ โอ้มีแก่มีกาโอ้มีแก่มีกาไรสบายยิ่งงามสดใสยิ่งงามสำราญก็ใจยิ่งงามสำราญก็ใจโอ้ยกินใจก็ยวนมาแล้วกินสูบฟ้าแล้วก็มาใส่งาน ส่งมานี่พาละน้อยส่งมานี่พาละน้อยสาวบัวลอยที่เข้าตากาดังงาปฏิหอมดังแก้มดังแก้มบ่ดังแก้มดังแก้มดังแก้มบ่ดังแก้มดังแก้มไอ้แสงมาเรียกาใส่บุญในนาในนาในนานี่นานั่นในนี่นา คิวเจ้าโศกหางตาเจ้าโก คิวเจ้าโศกหางตาเจ้าโคกคิวเจ้าก็รับไปละบ้องไทยในคิวเจ้าก็รับไปละบ้องไทยใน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 คิวเจ้าก็รับไปละบ้องไทยในรู้อยากเป็นไผ่อีแม่เจ้าเด้ผมเฮพังกางเอ้ยโอ้ยไทยเมืองกสินเอ้ยกสินเอ้ย เอาอันนี้ผู้เบาทอนั้นทอนั้นสาวันเดอลุงเบาทอนั้นสาวันเดอลุงผู้จงก่อนหลังผู้ป้าละมันเดินเดินไปหนาก่อนซ้อนโซเดินไปหนาก่อนซ้อนต่อละน้อนี่ฟังบ้านพอดึงโอ้ยสีหน้านวลแค่นวันไปก่อนป่านั้นเด้อ สวดสวดขอบคุณค่ะ เอาช่วงนี้เปลี่ยนก็ขึ้นเปลี่ยนกระลุงค่ะ นั่งไอของไอแต่ว่าดึกมากเลยมันไม่เป็นนั่งไอเด้มันเปลี่ยนกินมันสิเป็นนั่งโอ